สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับเกมพืชปะทะซอมบี้อีกแล้ว เรามาต่อกันที่ด่านที่สามเลยนะครับ ด่านที่สามในรูปแบบของกลางคืนนะครับ เลเวลสาม มาเลยเจ้าซอมบี้ <laughs> เลือกอาวุธก่อนครับ เลือกเห็ด เห็ดฟรี เห็ดพ่น หัวมัน น้ำแข็ง ปืน ระเบิด ไป พร้อม อันดับแรก สร้างเห็ดพระอาทิตย์ก่อนนะครับ สร้างเห็ดพระอาทิตย์ก่อนเพื่อจะเก็บเงินนะครับ สร้างต่อที่สอง มาเลย สร้างเห็ดพิษ เห็ดฟรี เห็ดพระอาทิตย์ มา ซอมบี้มา สร้าง ซอมบี้รอบนี้มีหนึ่งเวฟนะครับ เวฟเดียวนะครับ ที่มันจะบุกมา สร้างมา สร้างมา มา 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 ไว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  บุก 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 ไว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  ไป เก็บเงิน เร็ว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  เดินให้มันเร็วๆหน่อยสิ ไอ้ซอมบี้ โอ้ อืม ไป ไป ช่วยหน่อย เห็ดใหญ่ เห็ดเล็ก ยิงไม่ทัน ไป เห็ดเล็กไป เห็ดใหญ่ช่วยหน่อย มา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  ซอมบี้มา สร้างเห็ด เห็ดเล็กไป เห็ดใหญ่ช่วยหน่อย มาแล้ว มาแล้ว ไอ้ซอมบี้ ซอมบี้ตัวนี้มีประตูเป็นเกาะกำบังด้วย ไม่เกาะเราก็ไม่กลัว ไปช่วยหน่อยเห็ด ไป ไป เห็ดใหญ่ช่วยหน่อย เห็ดใหญ่มาเห็ดใหญ่ เห็ดใหญ่มาช่วยหน่อยเห็ดเล็กเสริมแถวสองก่อนไป เห็ดใหญ่ช่วยหน่อย มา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  เห็ดใหญ่ช่วยหน่อย อ่า Final Wave ครับ เร็ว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  Final Wave มา Final Wave ซอมบี้จะเกิดตามหลุมศพนะครับ อ่ามาแล้วเกิดมาแล้วผู้ชม ยิงเกิดมาก็ยิงสิ เกิดมายิงสิ เกิดมาก็ยิงสิไม่กลัว อ่า อ่าซอมบี้มีเกาะซอมบี้มีเกาะ อืมถือประตูบ้านมาเหรอไม่กลัวเหรอมามาเห็นมันตายแล้วอืมผ่านมา easy easy ต่อกันที่ด่านที่สี่เลยครับไปเลยครับต่อที่สี่ต่อเลยต่อด่านที่สี่ครับด่านที่สี่เลือกอาวุธก่อนเลย เลือก ดวงอาทิตย์ดีกว่าก็ทานตะวันก่อนเลยเห็ดฟรี เห็ดใหญ่ ปืน หัวมันระเบิดฉุกเฉิน แล้วก็ตัวกินปูนนะครับ ซึ่งตัวนี้จะคอย กัด กัดหลุมศพไม่ให้ซอมบี้เกิดในตอนเวฟสุดท้ายนะครับลุยเลยลุยเลย พร้อม ตั้งทานตะวันก่อน ไปครับเห็ดฟรีมา นี่ครับไอ้ตามหลุมศพเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้ตัวกินปูนนะครับกินให้หมด เพื่อไม่ให้ซอมบี้มันเกิดในเวฟสุดท้าย มาเลยซอมบี้มา สร้างไป มาเลยเลย ทานตะวันออกดอกหน่อย ทานตะวันออกดอกช้าจังมามาตัวที่สองมา มาเร็ว มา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  ทานตะวันมา ทานตะวันมาอีกดอกนึง โอเค มา แถวสองแถวสองมันมาแล้วซอมบี้ไปเอาสร้างไกลเกิน ทานตะวันไหม ไปช่วยหน่อย นะ ช่วงแรกๆต้องใช้เห็ดฟรีก่อนนะครับ เห็ดฟรีช่วยชีวิตเราไว้ เราก็สร้างเห็ดฟรีไป สร้างไปก่อนพอเรามีเงินเหลือเดี๋ยวเราค่อยซื้อเห็ดตัวใหญ่ นะ ได้แล้วเห็ดตัวใหญ่พร้อม วาง ทานตะวันมาเร็ว ไป เห็ดฟรี สร้างทานตะวันเห็ดใหญ่วาง ทานตะวันตั้ง เก็บเงิน เห็ดใหญ่ ตั้ง เห็ดฟรี ตั้ง ยิมนาสติกมาแล้วเห็ดใหญ่ตั้ง ตั้ง เห็ดใหญ่ เห็ดใหญ่ ตั้ง กินปูนหน่อยสิเดี๋ยวนี้เอาออกสิหลังคา ตั้งไป เห็ดใหญ่วาง ทานตะวันวาง เห็ดใหญ่วาง ไปเห็ดใหญ่มา วาง ปูนกินออกไป ทานตะวันวาง เห็ดใหญ่มา วาง ทานตะวันวาง โอ้โหมาอย่างรวดเร็ว เห็ดใหญ่วาง ไป ไป เห็ดใหญ่วาง ไป กินไปกินไป โอ้มันกินเห็ดใหญ่เราแล้ว ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา ใหญ่วาง ไปเห็ดใหญ่วาง กินปูนไปอืม ไปเห็ดใหญ่วาง เอาเห็ดเล็กออกให้หมดเลย ไปเห็ดใหญ่วาง มาเลยมาเลย กินออกในซีปูนนี้เออ เห็ดใหญ่มาวาง โอ้โหตอนนี้มีแต่เห็ดใหญ่หมดแล้วครับเอาขุดนี่นะมันสวยแถว วางทานตะวัน ไปเห็ดใหญ่วาง หินปูนออกหน่อยสิแถวนี้ขวางตา อืม มาตั้งสิ นี่ตั้งนี้หน่อย เห็ดใหญ่ วาง หินปูนออกหน่อย เออ สุสาน ก็พังหมดแล้วทีนี้นะครับพอขึ้นเวฟลูกสุดท้าย ซอมบี้มันก็ไม่เกิดในสุสานละมันจะมาแต่ดังด้านหน้าอย่างเดียว โอเควาง เห็ดใหญ่วาง นะ เห็ดเล็กเอาออกหน่อยโอเค ตรงนั้นตั้งอืมไป เห็ดใหญ่วาง โอเค โอเค เวฟสุดท้ายครับ Final Wave นำโดยซอมบี้ถือธง ไป นำโดยซอมบี้ยิมนาสติกมาอย่างเร็วเลย อืมกระโดดมาแล้ว ไหวไหมไหวไหม ไหวไหมไม่ไหว <laughs> เหลือตัวเดียวแล้วโอเคไหม โอเคชนะแล้วครับเนาะชนะแล้วชนะแล้ว เจอกันด่านต่อไปเลยครับ